พญานาคอินเดียที่มาเข้าฝันเอ๋บ่อยๆอ่ะจะเป็นพญานาคที่เป็นแม่เป็นแม่แล้วก็ท่านเพชรเนี่ยมาบ่อยแต่คือมาที่มาบ่อยที่มาบ่อยๆเลยนะพญานาคอินเดียที่มาหาเอ๋บ่อยๆอ่ะก็คือแม่ในอดีตชาติกับเพชรลพัทส,ส่วนคนอื่นก็มาเหมือนกันเช่น ลูกลูกในอดีตชาติพ่อในอดีตชาติแล้วก็มาอะไรอะที่ว่ารู้จักอะ่ะเออเรียกไม่ถูกอะ่ะเหมือนเป็นเป็นเครือญาติกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยคือพญานาคอินเดียที่มาหาเอ๋บ่อยอะ่ะที่มาหาเอ๋บ่อยจริงๆอะ่ะอันดับหนึ่งอะ่ะแม่นะไม่ใช่ท่านเพชรแล้วคนเป็นแม่เนี่ยเขาก็บอกว่า เขาบอกกับเอ๋ว่าท่านเพชรนะ่ะให้ฝากมาบอกเอมแล้วตัวท่านเพชรเนี่ยท่านก็นิสัยเหมือนคนโบราณท่านเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่กงส่วนใหญ่เวลาท่านมาหาเอ๋เนี่ยท่านจะชอบมาด่าส่วนคนเป็นแม่เนี่ยเขาก็จะมาพูดชวนเรากลับคนเป็นแม่เนี่ยเวลามาเข้าฝันนะ่ะเขาก็จะชวนเรากลับเหมือนกันนะแล้วเขาก็บอกกับเอ๋ว่าอ่าถ้า ถ้าไม่สบายใจเรื่องเรื่องผัวก็ให้มาอยู่กับท่านอืมถ้าไม่สบายใจเรื่องท่านเพชรกับชัยยะนาคาทะเลาะกันก็ให้มาอยู่กับท่านแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยเออะทิ้งเขาเพราะว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่อนุญาตให้มาเกิดคือเออะไปขออนุญาตมหาเทพแล้วก็ลงมาเกิด โดยที่ว่าไม่ได้ขออนุญาตพ่อกับแม่พาพ่อกับแม่ไม่ได้อนุญาตแล้วทีเนี้ยเทวีเทวีปุลานาเนี่ยท่านบอกว่าถ้ากลับมาถ้ากลับมานะถ้ากลับมาถ้ากลับมาสวรรค์รอบนี้เนี่ยนะเพราะว่าเทวีปุรานาท่านอยู่บนสวรรค์นะเทวีปุรานาเนี่ย ท่านอยู่บนสวรรค์ท่านเป็นพระชายาของของพญาปิญจาระต้นตระกูลนาคมณีต้นตระกูลนาคมณีคือพญาปิญจาระหรือพญาพินจลกานั่นเองโดยคําว่าปิญจาระแปลว่าปิ่นปักผมพญาปิญจาระเนี่ยเป็นต้นตระกูลนาคมณี เป็นน้องชายคนที่หกของพญาอนันตนาคราชซึ่งเอกก็เคยเล่าเรื่องนี้นะแต่ว่าทีเนี้ยพญาพญาปิญจระที่เอฝันเห็นเนี่ยคือท่านจะรูปหล่อมากรูปหล่อมากเหมือนฝรั่งเลยแหละผมหยิกผมหยิกจมูกโด่งมากผิวขาวหน้าเรียวหล่อมากตัวท่านเพชรเนี่ยจะเป็นคนหน้ารูปสี่เหลี่ยม ตัวท่านเพชรเนี่ยท่านจะมีสัตว์เลี้ยงแสนลักนะเป็นเสือขาวตัวอ้วนๆเสือขาวตัวโตอ่ะชื่อสุดทาหรือสุดทะเออเอาเป็นว่าท่านเพชรเนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงแสนลักเป็นเสือขาวตัวอ้วนๆตัวจริงท่านจะหน้าเหลี่ยมๆท่านจะหน้าตาเหมือนแขกขาวอะ่ะพญาอนันตนาคราชากับน้องๆอ,งอะ่ะเกิดเดือนกระากรดานะ ส่วนท่านเพชรเนี่ยจริงๆท่านเกิดเดือนมีนาพญายสมันเนี่ยที่ว่าครั้งแรกที่พญายสมันมามาหาเอะท่านบอกว่าท่านอ่ะเกิดเกิดเกิดวันลอยกระทงนะเมื่อนู้นอ่ะเป็นพันปีแล้วอ่ะท่านเกิดตรงกับวันลอยกระทงอ่ะพญายสมันส่วนท่านเพชรเนี่ยเกิดสิบห้าค่ำเดือนสามตรงกับวันมาฆะท่านเพชรไม่ได้เกิดเดือนกนรกฎานะ คนที่เกิดเดือนกระากรดาเนี่ยพญาอนันตนาคราชกับน้องๆเนี่ยเกิดเกิดเดือนกระากรดาน่าจะน่าจะน่าจะช่วงสิบห้าค่ำเพราะว่าพญานาคเนี่ยจะชอบเกิดช่วงสิบห้าค่ำนะสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามเนี่ยเนี่ยพญานาคจะชอบเกิดช่วงเนี่ยช่วงช่วงพระจันทร์เต็มดวงพญานาคจะชอบ ถือกาเนิดช่วงพระจันทร์เต็มดวงพญานาคก็ถือกําเนิดได้หลายแบบและในหลายครั้งก็มีการกําเนิดที่ต่างกันไปแต่ว่าพญาอนันตะเนี่ยครั้งแรกที่จุติเนี่ยท่านจุติเดือนกระดกกระดานี่ที่ที่เอรู้นะพญานาคที่อาศัยอยู่ในเมืองบางบทก็คือพญานาคที่อยู่บนโลกมนุษย์พญานาคที่ มีบ้านอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยจะอาศัยอยู่ในเบืองบางบดเมืองบางบดเนี่ยมันจะเป็นพบซ้อนปปพบพญานาคที่อาศัยอยู่ในเมืองบางบดเนี่ยจะอาศัยแบบซ้อนพบกับมนุษย์พบซ้อนพบก็คือพญานาคที่อาศัยอยู่ในเมืองบางบดสามารถเดินทางมาหามนุษย์ได้ง่ายพญานาคที่อยู่เมืองบาดาลพญานาคที่อยู่เมืองบาดาลก็คืออยู่ข้างล่าง พญานาคที่อยู่ในเมืองบางบทก็คืออาศัยอยู่ในภพซ้อนภพกับโลกมนุษย์ส่วนพญานาคสวรรค์นเนี่ยจะอาศัยอยู่ที่สวรรค์ชั้นจัตุมหาราชิกาเพราะว่าพญานาคเนี่ยจะสามารถอาศัยอยู่ได้แค่สวรรค์ชั้นจัตุมหาราชิกาพญานาคไม่สามารถบรรลุโสดาบันได้พญานาคไม่สามารถ แบ่งภาคอาวตารได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็สั่งห้ามพญานาคบวชเพราะมีพญานาคดำปลอมเป็นมนุษย์แปลงกายเป็นมนุษย์แล้วมาบวชทีเนี้ยมีคนไปทูลฟ้องเพราะว่าพญานาคตนนี้ตอนหลับเนี่ยจะคืนล่างเป็นงูใหญ่ทีเนี้ยพระสงฆ์ที่เห็นนะว่าพระที่อาศัยอยู่กุฏิใกล้ๆอ่ะกลายร่างเป็นงูหลับอยู่ทีเนี้ยท่านก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็มาคุย แล้วก็ขอให้กลับไปโดยให้เหตุผลว่าพบภูมิพญานาคไม่สามารถบรรลุธรรมะชั้นสูงได้พระที่บรรลุธรรมะชั้นสูงเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ระดับนะระดับที่หนึ่งโสดาบันสูงขึ้นมาอีกนิดก็สกิทาคามีสูงขึ้นมาหน่อยก็อนาคามีอันดับที่สีเลยคือพระอรหันต์ซึ่งระดับอนาคามีกับพระอรหันต์เนี่ยจะไม่จุติกลับมาเกิดบนโลกอีกและระดับอนาคามีหรือ เทพหรือเทวดาที่อยู่ในชั้นอนาคามีเนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่ลงมาจุติในภพภูมินาคอีกเทพที่อยู่ในเทพที่จุติในเอาเป็นว่าพระที่อยู่ในระดับชั้นอนาคามีเนี่ยจะจุติที่สวรรค์ชั้นพรมสุทธาวาสอีกหนึ่งครั้งหลังจากนั้นก็เข้าสู่นิพพานไปเลย หมายความว่าเทวดาที่อยู่ในชั้นอนาคามีจะจุติอีกแค่หนึ่งครั้งเทวดาที่อยู่ในชั้นอนาคามีจะจุติอีกแค่หนึ่งครั้งแค่หนึ่งโดยจะจุติในชั้นพรมที่สูงขึ้นไปชั้นอนาคามีเนี่ยอาจจะอาจจะอยู่ที่ชั้นเนี้ยชั้นที่เนี้ยแล้วก็ชั้นพรมก็จะสูงขึ้นไปอีกหมายความว่าเทวดาที่อยู่ในชั้นอนาคามีจะไม่ จะไม่จุดติเป็นพญานาคอีกคำคำของตถาคตเนี่ยเขาจะเรียกว่าพุทธวจนะหรือพระโอษพระพุทธเจ้าท่านเนี้น,นนะว่าอย่าบิดเบือนเนื้อหาในพระไตรปิฎกพระในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบเนื้อหาในพระไตรปิฎกอยู่ตลอดเพราะว่าในสมัยพุทธกาลน่ะมันก็มีอรารัชี หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรลิพนิพานไปมันก็มีพระอรชีที่คิดจะบิดเบือนเนื้อหาในพระไตรปิฎกหลังจากที่พระพุทธเจ้าปริพนิพานไปร้อยปีมีอรชีรูปหนึ่งซึ่งมีบาร,รมีมากมีคนนับถือทั้งเมืองเลยชื่อพระมหาเทวะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระมหาเทวะ ก็พยายามจะิดมีความพยายามเขาอยากจะบิดเบือนเนื้อหาในพระไตรปิฎกอะซึ่งจริงๆแล้วอะเนื้อหาในพระไตรปิฎกก็บอกชัดนะว่าพระที่บรรลุอราหารนะันต์น่ะจะอายุสั้นเพราะว่าพระนาระกะหลังจากที่บรรลุอราหันต์เนี่ยท่านก็เสียชีวิตตั้งแต่อย่างหนุ่ม หลังจากท่านบรรลุอรหันต์นะท่านก็อยู่บนโลกได้แค่เจ็ดเดือนหลังจากนั้นท่านก็ปรินิพพานไปซึ่งท่านเป็นพระรูปแรกๆที่ปรินิพพานซึ่งตอนนั้นนะพระพุทธเจ้าก็ยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มอยู่ก็คือว่าพระพระนาากะเนี่ยปรินิพพานเป็นรูปแรกๆเลยหลังจากนั้นก็คนอื่นตามมาภายหนละังพระโมกขลาพระสารีบุตรพระศรีวลีหรืออะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ย เนื้อหาที่พระตะถาคตพูดเนี่ยหรือพุทธ,ธวจนะเนี่ยถือว่ามีมีความสำคัญมากเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านรู้อนาคตว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีคนแอบอ้างท่านก็เลยพูดพูดดักะพระพุทธเจ้าท่านรู้ว่าในอนาคตมันจะมีคนแอบอ้างท่านก็เลยพูดดักพูดดักะว่าเนี่ย ให้ยึดก่อนที่ท่านจะบริพนิพานอะพระพุทธเจ้านะหรือคำพุทธวจนะท่านพูดนะว่าหลังจากนี้เราจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับคนบนโลกอีกเราจะทิ้งไว้เพียงแค่คำสอนในพระไตรปิฎกซึ่งในบรรดาศาสนาสำคัญสคัญบนโลกจะพุทธพุทธอิสลามหรืออะไรก็ตามเนี่ยศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยมี คำพีเยอะที่สุดเนื้อหาเยอะที่สุดตำรานหนามากที่สุดเนื้อหาของพระพุทธเจ้าเนี่ยแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขัธนชาดกห้าร้อยชาติอะไรเนี่ยเนื้อหาของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความเอาเป็นว่าแม่งเยอะพูดไม่พออีกแล้วเอาเป็นว่าโอ้โหแบบเรียนจนแก่ตายก็เรียนไม่หมด ศึกษาจนแก่ตายก็ศึกษาไม่หมดแต่แต่ที่เอเคยเรียนกับพระที่มาสอนพุทธศาสนาท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าอ่ะท่านอ่ะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วเพราะท่านอ่ะนิพพานไปแล้วท่านจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคนบนโลกอีกท่านพูดดักเอาไว้เพราะรู้ว่าจะมีคนแอบอ้างการที่ท่านรู้ว่ามันจะมีคนมาแอบอ้างท่านน่ะท่านก็เลยพูดดักไว้ไงว่า ตัวท่านเนี่ยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์อีกสิ่งที่ท่านทิ้งหรือเหลือเอาไว้นั่นก็คือเนื้อหาในพระไตรปิฎกเท่านั้นแล้วเทพชั้นอนาคามีอ่ะก็จะไม่ลงไปจุติเป็นงูเทพชั้นอนาคามีจะ,มจ,นนาามจะจุติอีกเพียงหนึ่งครั้งนั่นคือชั้นพรมสุทาวาสท่านจะไม่ไปจุติเป็นงูอีกสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน เดี๋ยวฝากพูดอีกนิดนึงคือท่านเพชรชรพัฒตัวจริงอะ่ะท่านก็ไม่เหมือนอย่างที่หลายคนคิดนะตัวจริงอะ่ะท่านก็เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างจูจ้จี้จุกจิกอ่ะท่านเป็นคนที่มีบารามีมากนะท่านเพชรตัวจริงอะ่ะท่านเป็นคนที่มีเสียงใหญ่เสียงกังวานแล้วก็ดูมีบารามีมากท่านเป็นคนที่มีเสียงดังกังวานเสียงทุ้ม ท่านเป็นคนที่มีเสียงทุ้มเสียงใหญ่เสียงดังกังวานแบบเสียงดูมีบารมีมากท่านเป็นคนดุและท่านก็เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างนิสัยเหมือนคนโบราณท่านจะมีนิสัยเหมือนคนโบราณอ่ะท่านจะชอบผู้หญิงเรียบร้อยชอบท่านจะชอบผู้หญิงเรียบร้อยแล้วก็นิสัยเหมือนคนโบราณเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่ท่านทนได้ท่านก็ทนอะไรที่ท่านทนไม่ได้ท่านก็อาจจะไม่ทนเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าท่านเป็นคนโบราณเราเป็นคนสมัยนี้คนสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยถือเท่าไหร่ด่าได้ด่าได้ยังไม่ถือก็ <laughs> <g år> แล้วแต่อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าก็ให้เบื้องบนตัดสินเองเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของท่านมันไม่ใช่เรื่องของเราแต่สิ่งที่เรารู้อะเกี่ยวกับพุทธ,ธประวัติเนี่ยก็คือว่าก่อนที่ พระพุทธเจ้าท่านจะปรลิพนิพานท่านก็พูดพูดต่อหน้าสาธารณชนะแล้วก็ต่อหน้าพระว่าท่านจะไม่ลงมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์อีกท่านจะทิ้งไว้แค่หลักทำคำสอนเท่านั้นตัวท่านน่ะจะไม่ลงมายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์อีกให้คนที่นับถือท่านเนี่ยให้คนที่นับถือในตัวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย อย่านับถือที่ตัวท่านให้ยึดที่พระไตปิดกเป็นหลักเพราะตัวท่านไม่อยู่แล้วท่านบอกว่าตัวท่าน่ะไม่อยู่แล้วท่านจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์อีกท่านไม่อยู่แล้วท่านปรินิพานไปแล้วแล้วชั้นอนาคามีอะไรเนี่ยจะไม่จุติในชั้นที่ต่ําคนที่อยู่ในชั้นอนาคามียเทพชั้นอนาคามี จะไม่จุดติในภพภูมิที่ต่ำแต่จะจุดติในชั้นพรมสุทธาวาสอีกแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นหลังจากนั้นก็จะปริพนิพพานคลิปนี้ก็จบลงแล้วค่ะ